ใครเคยเจอปัญหาทะเลาะกับอู่ซ่อมรถบ้างคะ รถเราเสีย เอาไปซ่อม แล้วซ่อมไม่เสร็จ หรือบิลค่าซ่อมแพงเกินกว่าเป็นจริงมากๆเลย อย่างนี้จะทำยังไงดี วันนี้กฎหมาย ดี ไอ วาย มีคำตอบค่ะ วันนี้จะมาสอนเพื่อนๆทำคำฟ้องคดีผู้บริโภคนะคะ กรณีที่เราเอารถไปซ่อมกับอู่ ไม่ว่าจะเป็นอู่ที่เป็นนิติบุคคลหรืออู่เอกชน สถานะระหว่างเรากับอู่นะคะ ถือว่าเราเนี่ยเป็นผู้บริโภคและอู่เป็นผู้ประกอบธุรกิจนะคะ เพราะว่าเขาได้รับค่าซ่อมนะคะ เป็นค่าตอบแทนจากการให้บริการของเขานะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นคดีผู้บริโภคแล้ว เราจึงไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมในศาลนะคะ ไม่ว่ายอดจะทุนทรัพย์เท่าไหร่ก็ไม่เสียค่าธรรมเนียมนะคะ ต่อมานะคะ มาดูในเรื่องการบรรยายฟ้อง เอกสารทั้งหมดนี้นะคะ จะแปะไว้ในลิงก์ให้เพื่อนๆดาวน์โหลด แล้วก็นำไปแก้ไขเอกสารตามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น หลักๆในการบรรยายฟ้องคดีผู้บริโภคนะคะ ในเรื่องซ่อมรถแล้วไม่เสร็จหรือซ่อมรถแล้วมีค่าใช้จ่ายที่สูงเกินจริงก็ตาม ก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ยอธิบายว่าเราเนี่ยเป็นเจ้าของรถนะคะ ที่นำไปซ่อมยี่ห้ออะไรคันหมายเลขทะเบียนอะไรนะคะ แล้วก็อย่าลืมเตรียมเอกสารให้เรียบร้อยนะคะ เอกสารที่ต้องเตรียมเนี่ยก็ดูในรายละเอียดจากคำฟ้องที่แปะลิงก์ไว้ให้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็บอกว่าเนื่องจากรถของเราเนี่ยมีอาการอะไรบ้างนะคะ อย่างเช่นสตาร์ทไม่ติดนะคะ หรืออาการอะไรก็ว่ากันไป แล้วก็เราแจ้งให้เจ้าของอู่นะคะ มาดูรถแล้วเจ้าของอู่เนี่ยเขารับปากนะคะว่ารถคันนี้ซ่อมได้ และเราก็ตกลงให้เขาซ่อมนะคะ เพราะฉะนั้นสัญญาจ้างทำของเนี่ยก็เกิดขึ้นแล้ว ในขณะที่คำเสนอคำสนองตกต้องตรงกันนะคะเมื่อสัญญาเกิดแล้วนะคะ สัญญาจ้างทำของอย่างที่อธิบายไปในคลิปก่อนๆแล้วนะคะ สัญญาจ้างทำของเนี่ยเป็นสัญญาที่กฎหมายไม่ได้บังคับว่าต้องมีแบบ เพราะฉะนั้นการที่เราตกลงกันนะคะ ว่าจะให้ซ่อม แล้วเขาก็รับปากว่าจะซ่อมเนี่ยก็เกิดเป็นสัญญาขึ้นแล้วนะคะ ทีนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆอธิบายว่าวันที่เท่านี้นะคะ ได้มีการนำรถเข้าไปซ่อมในอู่ แล้วก็ระหว่างนั้นก็มีการติดต่อกันนะคะว่ารถซ่อมเสร็จหรือยัง รถเป็นอะไรนะคะ ตามข้อเท็จจริงที่ให้มาเนี่ย ก็เจ้าของอู่ก็ได้บอกกับ เจ้าของรถที่เอามาซ่อมนะคะ บอกว่าอะไหล่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เสียนะคะ ทีนี้เจ้าของรถเองเนี่ยเพื่อที่จะอยากจะช่วยอู่นะคะ ให้ซ่อมรถเสร็จเร็วขึ้น ก็เลยช่วยสั่งอะไหล่มาให้เจ้าของอู่นะคะ โดยที่เราเองเนี่ยเราก็ไม่รู้ใช่ไหมคะว่าสิ่งที่เขาขอเปลี่ยนหรือสิ่งที่เขาสั่งซื้อเนี่ยมันมีความจำเป็นจริงหรือไม่นะคะ เรารถเราเสียตามจุดนั้นจริงหรือเปล่านะคะ ก็ได้แต่ไว้ใจเจ้าของอู่ ทีนี้ซ่อมรถไปมานะคะ ก็เกิดการล่าช้าซ่อมหกเดือนแล้วก็ยังไม่เสร็จ แล้วก็ขอค่าแรงพร้อมกับเงินมัดจำล่วงหน้าไปเรียบร้อยแล้ว รอแล้วรอเล่ารถก็ยังไม่เสร็จทีนี้พอเข้าไปดูรถจริงๆ รถก็ซ่อมไม่เสร็จ แล้วก็มีการนำอะไหล่บางส่วนไปใช้กับรถคันอื่นด้วย เพราะฉะนั้นเจ้าของรถนะคะ ก็เลยบอกว่าอย่างนั้นก็บอกเลิกสัญญา และจะขอนำรถเนี่ยไปซ่อมที่อู่แห่งอื่น หลังจากนั้นนะคะ ก็ได้มีการลงบันทึกประจำวันไว้ว่าเราบอกเลิกสัญญากับอู่แห่งแรก และเราจะขอนำรถเนี่ยไปซ่อมที่อู่อื่นจริงๆแล้วก็ไม่ได้เป็นบทบังคับนะคะ ว่าจะต้องไปแจ้งความ เพราะว่าการแจ้งความก็บันทึกไว้เป็นหลักฐานเท่านั้น จริงๆแล้วเพียงว่าเราเนี่ยบอกเลิกสัญญาเขาด้วยวาจาก็ใช้ได้นะคะ แต่เพื่อที่จะเป็นหลักฐานในการฟ้องร้องคดีต่อไปนะคะ บันทึกประจำวันไว้ก็ช่วยได้ในส่วนหนึ่งนะคะ ว่าเราบอกเลิกสัญญาจริงๆนะคะ เป็นลายลักษณ์อักษรเนาะ ทีนี้หลังจากนั้นนะคะ เจ้าของรถเองเนี่ยก็ได้นำรถไปซ่อมที่อู่ที่สองนะคะ อู่แห่งใหม่ โดยที่พบว่าอะไหล่ในรถเนี่ยมีการหายไปบางอย่างนะคะ แล้วก็มีการจ้างรถนะคะ ลากออกมาจากอู่แรกไปอู่แห่งใหม่ แล้วก็ทำการซ่อมแซมรถนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องค่าเสียหายนะคะ ที่เราต้องการให้อู่แรกนะคะทำการชดใช้ค่าเสียหาย เนื่องจากอู่แรกเขาซ่อมรถเราไม่เสร็จ แล้วก็ทำให้เราเสียหายหลายอย่าง ก็คือเราจะต้องลากรถไปซ่อมที่อู่แห่งใหม่ นอกจากนั้นก็ยังมีการซื้ออะไหล่อะไรก็ไม่รู้นะคะ เยอะแยะเลย ให้เขาซ่อม แล้วเขาก็ซ่อมไม่สำเร็จ เราก็ขอค่าเสียหายมานะคะ โดยแจ้งเป็นรายละเอียดมาว่าตัวอย่างนะคะ ในเรื่องนี้เงินค่าซ่อมนะคะ ครั้งที่หนึ่งที่ขอเบิกไป แล้วก็เงินค่าซ่อมครั้งที่สองที่เบิกไปนะคะ ด้วยความจำใจนะคะ อยากให้รถเสร็จ เราก็โอนเงินให้ตลอดนอกจากนั้นนะคะ ยังมีค่าซื้ออะไหล่เพิ่มเติมที่เราซื้ออะไหล่ให้เขาแล้ว แต่รถก็ยังซ่อมไม่ได้ ซึ่งจากวิชาชีพของคนที่ประกอบอู่ซ่อมรถโดยหลักวิชาชีพแล้วเนี่ย เขาจะต้องมีความรู้ความสามารถที่จะดำเนินการซ่อมให้ได้นะคะ หรือถ้าซ่อมไม่ได้ เขาก็ต้องควรที่จะชี้แจงเรานะคะ ว่าซ่อมไม่ได้อย่างไร เพราะอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่ากรณีนี้ไม่เคลียร์เลยในหลายๆเรื่องนะคะนอกจากนั้นนะคะ ค่าเสียหายที่มีก็ยังมีเรื่องค่าลากรถ โดยมีการลากรถเนี่ยจากอู่ที่หนึ่งมาเก็บไว้ที่บ้านของเราก่อนที่เราจะลากจากบ้านเราไปอู่ที่สอง แล้วก็ขอค่าเสียหายมา แล้วก็คำขอท้ายฟ้องนะคะ เราก็ขอค่าเสียหายจำนวนเงินเท่านี้บาทนะคะ พร้อมดอกเบี้ยในอัตราร้อยละห้าต่อปี ของต้นเงินดังกล่าวนับจากวันฟ้องจนกว่าจะชำระเสร็จนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างอันนึงนะคะ ของการฟ้องอู่ซ่อมรถ หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้รับประโยชน์ แล้วก็นำไปปรับใช้กับข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะคะ โดยที่เราอาจจะไม่ต้องไปพึ่งพาคนอื่นนะคะ เราสามารถที่จะฟ้องคดีด้วยตัวเองได้นะคะ และกรณีนี้ก็ฟ้องศาลเนี่ยไม่มีค่าธรรมเนียมแต่อย่างใดนะคะ
อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆ และกดแชร์ให้ความรู้ทางกฎหมายที่ฟังเข้าใจง่ายให้กับคนที่คุณรักนะคะ